อุปกรณ์ที่จะแปลงไฟ AC 220 โวลต์เป็นไฟ DC เข้าแอมป์จิ๋วก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ Bridge Rectifier นะครับประกอบไปด้วยไดโอด 4 ตัวนะฮะซึ่งที่ผมนำไดโอดตัวนี้มาใช้ก็เพราะว่าการต่อใช้งานง่ายนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไดโอดมาต่อกันเป็นวงจร bridge ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เราก็หาได้ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับซึ่งตัวนี้ผมก็นำมาจากทีวีเก่านะครับไดโอดตัวนี้นะฮะจะเป็นเบอร์ TS6P05G นะฮะและอุปกรณ์อีกตัวที่จะนำมาใช้งานในวงจรก็คือ capacitor แบบอิเล็กโทรไลต์นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ฟิลเตอร์หรือว่ากรอง แรงดันไฟกระแสตรงที่เราแปลงออกมาแล้วนะครับให้เรียบขึ้นนะครับเพื่อที่จะจ่ายให้กับแอมป์จิ๋วได้ทำงานได้ราบเรียบนะครับและการเลือกตัวเก็บประจุเดี๋ยวผมก็จะแนะนำในลำดับต่อไปนะฮะข้อควรระวังนะครับ สำหรับการใช้งานหม้อแปลงไฟ AC 220 โวลต์เนี่ย ในส่วนนี้นะครับซึ่งเป็นไฟ AC ที่เสียบกับไฟบ้านเนี่ย จะอันตรายนะฮะเราจะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปสัมผัสกับในส่วนที่เป็นโลหะนะฮะและในการต่อสายจ้ำสายไฟหรือว่าจ้ำปลั๊กหรือทวิตต่างๆนะครับเราจะต้องไม่เสียบปลั๊กนะครับเราจะต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเสียบปลั๊กนะฮะเพราะว่าจะเป็นอันตรายนะครับ หม้อแปลงตัวนี้นะฮะจะจ่ายแรงดัน output อยู่ที่ 15 โวลต์และก็อัตราการจ่ายกระแสอยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะแนะนำวงจรการต่อภาคจ่ายไฟที่ใช้หม้อแปลงและก็ bridge ไดโอดนะครับจะทำการต่ออุปกรณ์ตามวงจร พร้อมทดสอบการใช้งานจริงนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะวัดไฟจากหม้อแปลงให้ดูก่อนนะครับนะฮะ นี่นะครับไฟที่วัดได้ก็คือ 15 โวลต์นะครับ 15.39 โวลต์ AC นะฮะ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับที่เป็นไฟบ้านนะครับ ต่อไปไปดูวงจรและรายละเอียดการต่อวงจรกันเลยครับ วงจรเริ่มต้นจากไฟ 220 โวลต์ AC มาผ่านหม้อแปลงลดแรงดันจาก 220 โวลต์เป็น 15 โวลต์ AC ต่อไฟ 15 โวลต์มาเข้าโมดูลไดโอด bridge rectifier ขา AC ไฟที่ออกจากไดโอด bridge จะเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ภาคจ่ายไฟชุดนี้เป็นวงจร full bridge rectifier สูตรคำนวณแรงดัน V out เท่ากับ V in คูณด้วย 1.41 แทนค่าในสูตร V in เท่ากับ 15 โวลต์คูณด้วยค่าคงที่ 1.41 เท่ากับ 21.15 จะได้ไฟ output ที่ออกจากไดโอด bridge rectifier เป็นไฟ DC คือ 21.15 โวลต์ DC ต่อไฟบวกลบจากไดโอด bridge มาเข้า capacitor filter เพื่อกรองไฟ DC ให้เรียบก่อนที่จะส่งเข้ากับแอมป์จิ๋วบลูทูธและนี่ก็คือหลักการใช้หม้อแปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับประยุกต์ใช้งานกับแอมป์จิ๋วบลูทูธสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ C filter ต้องมีอัตราทนแรงดันมากกว่าไฟ output จากไดโอดและไฟ output ต้องไม่เกินไฟที่แอมป์จิ๋วรับได้